ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ ช่วงเวลาที่คุณจะได้พักใจจากโลกที่เร่งรีบ และค่อยๆเปิดใจรับฟังธรรมะ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปทีละเล็กทีละน้อย ในทุกคืน วันนี้ขอชวนคุณมานั่งลง หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายลมหายใจ ปล่อยวางความวุ่นวายภายนอกไว้ชั่วครู่ เราจะพาการเดินทางเข้าไปในโลกของธรรมะ โลกที่เงียบแต่มีคำตอบ โลกของการเวียนว่าย ตาย และเกิด โลกที่เราอยู่แต่ไม่เคยเข้าใจมันอย่างแท้จริง ในทุกวันของชีวิต เราต่างเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าจากงาน ความผิดหวังจากคนรัก ความอ้างว้างในใจ หรือความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น หญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านไม้หลังเก่า เธอเคยมีครอบครัว เคยมีเสียงหัวเราะในบ้าน แต่วันนี้เธออยู่คนเดียว เสียงหัวเราะเหล่านั้นเงียบไปนานแล้ว เธอมักถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตถึงเหงา ถึงว่างเปล่าเช่นนี้ ชายคนหนึ่งทำงานเกินวันละสิบชั่วโมง เหนื่อยแต่หยุดไม่ได้ เพราะถ้าหยุดบ้านจะถูกยึด ลูกจะไม่ได้เรียน เขาเริ่มตั้งคำถามว่า ชีวิตเกิดมาเพื่อดิ้นรนหรือเพื่ออะไร หญิงสาวคนหนึ่งอกหักจากคนที่เธอรักสุดหัวใจ เธอร้องไห้ทุกคืน และคิดว่าชีวิตฉันจบแล้ว ทั้งที่เธอยังอายุไม่ถึงสามสิบ และอีกหลายคนในโลกที่เต็มไปด้วยหน้ากากรอยยิ้ม แต่ภายในอาจกำลังร้องไห้ คำถามคือ ทุกข์เหล่านี้จบที่ไหน มีทางออกไหม หรือเราต้องอยู่กับมันจนตาย และหากตายไปแล้ว ชีวิตจะดับไปจริงๆหรือ หรือเราจะต้องเกิดใหม่อีกครั้ง ภพภูมิคือคำในพระพุทธศาสนาที่อธิบายถึงสถานที่หรือภาวะที่จิตของเราจะไปเกิด ขึ้นกับกรรมที่เราสร้างไว้ และหากเรายังไม่รู้เท่าทัน ยังทำกรรมแบบเดิมๆ จิตก็จะไหลไปในวัฏฏะที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร เวียนไปไม่สิ้นสุด เสียงหัวเราะในวัยเด็ก เสียงร้องไห้ในวัยชรา เสียงถอนหายใจในวันที่เหนื่อยล้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแล้วดับไป แล้วเกิดขึ้นอีกครั้งในภพใหม่ชีวิตใหม่ แต่ทุกเดิมๆกลับตามมาไม่รู้จบ คืนนี้เราจะค่อยๆ พาคุณเข้าไปทำความรู้จักกับภพภูมิ เข้าใจว่าชีวิตหลังความตายไม่ได้มีแค่ความว่างเปล่า แต่มีเส้นทางของจิตที่เดินทางตามแรงแห่งกรรม และหากเราไม่รู้ทัน เราก็จะยังเดินต่อไปในความมืด แต่หากเราเข้าใจ รู้จักธรรมะ ฝึกจิตให้เห็นความจริง เราอาจเริ่มเลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองได้ คืนนี้เราจะเรียนรู้จากเรื่องเล่า เรื่องที่อาจคล้ายกับชีวิตของใครหลายๆ คน และภายใต้เรื่องราวเหล่านั้น จะมีธรรมะที่ค่อยๆ เปิดประตูแห่งความเข้าใจ ให้เราเห็นว่า ทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อชี้ทาง ขอให้คุณหายใจเข้าช้าๆ และหายใจออกยาวๆ ให้หัวใจได้พัก และให้ธรรมะได้เริ่มต้น
คืนนี้ ขอชวนทุกท่านรับฟังเรื่องเล่าเก่าแก่ในพระพุทธศาสนา เรื่องของชายหนุ่มผู้มีชีวิตแสนธรรมดา แต่กลับพบคำตอบของชีวิตในคืนที่เงียบที่สุด เรื่องของปุณณกะ ชายผู้แสวงหาความหลุดพ้น การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อปุณณกะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ แต่ชีวิตของเขาไม่ได้มั่งคั่ง ไม่ได้สูงศักดิ์ และไม่ได้มีชื่อเสียง สิ่งเดียวที่ปุณณกะมีคือคำถามในใจว่า ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมบางคนจึงเกิดมาสุขสบาย แต่บางคนจึงลำบากยากแค้น หลังความตายชีวิตจะไปที่ไหน และที่สำคัญ เราจะพ้นทุกข์นี้ได้หรือไม่ คำถามเหล่านั้นไม่เคยได้รับคำตอบจากพิธีกรรมหรือคัมภีร์ เขาเห็น คนรวยตายด้วยโรค คนดีถูกรังแก คนชั่วลอยนวล บางคนใช้ชีวิตสุข แต่บางคนทุกข์โดยไม่รู้สาเหตุ ปุณณกะจึงเริ่มออกเดินทาง แสวงหาครู หาคำตอบ ไปยังที่ต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินชื่อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูผู้สอนความจริง และไม่ได้สอนด้วยถ้อยคำลึกลับ แต่สอนด้วยสิ่งที่ทุกคนเข้าใจได้จริง ในคืนหนึ่ง เมื่อแสงจันทร์ทอดยาวลงบนแผ่นดิน ปุณณกะนั่งลงใต้ต้นไม้ ตรงหน้าพระพุทธองค์ และเอ่ยคำถามที่อยู่ในใจมานาน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ชีวิตนี้เกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน ทำไมมนุษย์จึงเวียนว่ายไปในภพภูมิต่างๆ ทั้งที่ไม่มีใครปรารถนา พระพุทธองค์ทรงเงียบก่อนตรัสด้วยเสียงอ่อนโยน ดูก่อนปุณณกะ สัตว์โลกเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร เพราะไม่รู้แจ้งในอริยสัจ เพราะความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน และเพราะกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ทั้งดีและชั่ว จิตของสัตว์ทั้งหลายจึงถูกส่งไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามแรงกรรมเหล่านั้น และยิ่งฟังเขายิ่งเข้าใจว่า ความรัก ความผิดหวัง ความร่ำรวย ความสูญเสีย ล้วนเป็นเพียงผลของกรรมที่จิตได้สร้างไว้ในอดีต ไม่ใช่เรื่องของโชคดีหรือโชคร้ายอย่างที่เคยเชื่อ พระพุทธองค์ตรัสต่อว่า ผู้ที่เข้าใจความจริงแห่งทุกข์ จะไม่หลงในความสุขชั่วคราว และจะไม่หวั่นไหวในความทุกข์ที่เกิดขึ้น เขาจะไม่กลัวความตาย เพราะรู้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงประตูสู่ภพใหม่ เมื่อปุณณกะได้สดับธรรม ใจของเขาค่อยๆสงบ เหมือนได้พบแสงสว่างที่รอคอยมานาน เขาขออุปสมบทและมุ่งมั่นภาวนา จนบรรลุธรรม พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องของปุณณกะอาจดูไกลตัวสำหรับเราในวันนี้ แต่ในความจริงคำถามในใจของเขา คือคำถามเดียวกับที่คนรุ่นเราเผชิญ ทำไมเราต้องเหนื่อย ทำไมความรักไม่สมหวัง ทำไมชีวิตบางคนจึงสั้น ทำไมคนดีจึงมักถูกทำร้าย คำตอบไม่ใช่โชค แต่คือกรรม และจิตที่ยังไม่รู้เท่าทันในความจริง คืนนี้ หากคุณเคยรู้สึกเหมือนปุณณกะ เคยมีคำถามในใจ แต่ยังไม่เจอคำตอบ ขอให้คุณอยู่ตรงนี้ เพราะในช่วงถัดไป เราจะพาคุณเข้าสู่แก่นของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ไขกุญแจให้ปุณณกะหลุดพ้นจากทุกข์ และอาจทำให้คุณเห็นทางออกจากวัฏฏะสงสารของตัวเองเช่นกัน หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกยาวๆ และเปิดใจให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้ธรรมะจากหัวใจสู่หัวใจ
เมื่อเราได้ฟังเรื่องของปุณณกะ ผู้ที่หาคำตอบของชีวิตด้วยใจที่ใฝ่ธรรม เราคงเริ่มสัมผัสได้ว่าชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากเขาเลย เราทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของวัฏฏะสงสาร หรือที่เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิด คำคำนี้อาจเคยได้ยิน แต่ในคืนนี้ขอชวนคุณมาทำความเข้าใจอย่างลึกและสงบ ภพภูมิ เราอยู่ตรงไหนและจะไปไหน พระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกภพภูมิออกเป็น สามสิบเอ็ด ภูมิ แบ่งเป็นหลักใหญ่ๆ ดังนี้ อบายภูมิ สี่ คือ นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน มนุษย์โลก คือโลกของเรา เทวภูมิ คือภูมิของเทวดา พรหมโลก คือผู้บรรลุฌาน อรูปพรหม คือผู้ละรูปได้ เหลือแต่จิตอันละเอียด แต่ละภูมิล้วนเป็นผลของกรรมที่เราทำไว้ทั้งสิ้น กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ที่เราทำด้วยเจตนา เป็นตัวนำพาจิตไปสู่ภพใหม่ เช่น ถ้าเราทำกรรมดีด้วยใจบริสุทธิ์ จิตนั้นก็จะเบา ละเอียด และไปเกิดในภพที่สุขกว่า แต่หากเราทำกรรมชั่ว ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยความเห็นผิด จิตที่หยาบจะถ่วงลง เหมือนหินจมสู่ก้นแม่น้ำ เมื่อเราตายไป สิ่งที่ติดตัวไปมีเพียงวิญญาณกับกรรม ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่ชื่อเสียง สิ่งที่เราทำในแต่ละวัน สิ่งที่เราคิดแม้ไม่มีใครรู้ จะกลายเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่ภพใหม่ โดยอัตโนมัติ แล้วจะทำอย่างไรจึงไม่เวียนว่ายอีก พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่ซึ่งคือหัวใจของธรรมะทั้งปวง หนึ่ง ทุกข์ ชีวิตมีความทุกข์เป็นธรรมดา สอง สมุทัย ทุกข์เกิดจากตัณหาคือความอยาก สาม นิโรธ ทุกข์ดับได้ถ้าดับตัณหา สี่ มรรค หนทางดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลางที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจน ไม่ต้องไปทรมานตน และไม่ต้องไปตามใจตัณหา มีแปดข้อคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ มีสติ และ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอให้ไปนั่งปฏิบัติธรรมที่วัด ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อน จึงค่อยหันหน้าเข้าหาธรรม แต่แค่มีสติในทุกลมหายใจ ขณะที่โกรธรู้ว่าโกรธ ขณะที่ทุกข์ไม่กดข่มแต่เข้าใจ ขณะที่ดีใจไม่หลงมัวเมา ขณะที่ทำดีไม่ยึดว่าเราเก่ง สติคือประตูออกจากวัฏฏะสงสาร หากมีสติเราจะไม่สร้างกรรมใหม่ ไม่ต่อเชื้อไฟของตัณหา และไม่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งทุกข์อีก การภาวนาเช่น พุทโธ พุทโธ หรือการรู้ลมหายใจเข้าออก ล้วนเป็นการฝึกจิตให้เห็นตามจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป คือความจริงสูงสุดที่ปลดปล่อยใจการยึดถือ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรากลัวนรกหรือหลงสวรรค์ แต่ทรงสอนให้เห็นว่าทุกภพภูมิยังเป็นทุกข์ จึงต้องข้ามออกไปให้พ้น เปรียบเทียบด้วยเรื่องจริง หลายคนที่เคยล้มละลาย ทุกข์จากความรักหรือเคยอยากตาย แต่พอได้ฟังธรรม เข้าใจเรื่องกรรม เข้าใจเรื่องจิต เขาก็กลับมายืนใหม่ด้วยใจที่สงบกว่าที่เคยเป็น ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตภายนอกทันที แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิตนั้นต่างหาก จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เมื่อเข้าใจเรื่องภพภูมิ เมื่อเข้าใจวัฏฏะสงสาร คุณจะไม่กลัวความตาย ไม่เกลียดความทุกข์ ไม่หลงในสุข แต่จะเข้าใจว่าทุกอย่างมีเหตุ มีผล มีที่มา และที่สำคัญ เปลี่ยนได้ถ้าเรารู้จักธรรมะและรู้จักตนเอง ต่อไปในช่วงสุดท้าย เราจะพาคุณสรุปธรรมะทั้งหมดในคืนนี้ ให้กลั่นออกมาเป็นข้อคิดที่ใช้ได้ในชีวิตจริง พร้อมหรือยังครับ หายใจลึกๆ ให้หัวใจของคุณรับธรรม เบาๆ สบายๆ
คืนนี้คุณได้ฟังเรื่องของปุณณกะ ผู้ที่ไม่เพียงแต่ตั้งคำถามกับชีวิต แต่ยังกล้าก้าวออกมาเพื่อหาคำตอบด้วยตนเอง เราเองอาจกำลังยืนอยู่ณจุดเดียวกับเขา มีความสับสน มีคำถาม มีความทุกข์ที่เก็บไว้ลึกๆ แต่จำไว้เสมอว่า ผู้ใดกล้าหันหน้าเข้าหาธรรม ผู้นั้นจะไม่มีวันหลงทางอีกต่อไป ข้อคิด หนึ่ง ชีวิตเกิดขึ้นเพราะกรรม เราไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่เป็นผู้สร้างทางเดินของตนเอง โดยการคิด พูด และทำในทุกขณะ สอง ทุกภพภูมิล้วนมีทุกข์ ไม่ว่าบนฟ้าหรือล่างดิน ถ้ายังมีกิเลส เราก็ยังต้องเวียนว่ายไม่สิ้นสุด สาม อริยสัจสี่คือทางออก เป็นแผนที่ชีวิตที่แม้ผ่านมากกว่า สองพันหกร้อย ปี ก็ยังนำทางได้เสมอ สี่ สติคือเครื่องมือหลัก ไม่ใช่แค่ตอนนั่งสมาธิ แต่ในทุกคำพูด ทุกการกระทำ หากมีสติ เราจะไม่สร้างกรรมใหม่ที่ถ่วงจิต ห้า จิตดีเท่ากับชีวิตดี แม้ภายนอกจะมีอุปสรรค แต่ถ้าจิตมั่นคงในธรรม ก็ไม่มีใครพรากความสงบไปจากคุณได้เลย ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเท่านั้น ไม่ได้มีเฉพาะในคัมภีร์ แต่มันอยู่ในคำพูดที่เราเลือกใช้ ในความคิดที่เราไม่ตามมันไป ในการให้อภัย ในการวาง และในการเข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้ชั่วคราว หากคุณยังมีลมหายใจ คุณก็ยังเปลี่ยนได้เสมอ แม้เคยพลาด แม้เคยทำกรรมหนัก แม้จิตเคยเศร้าหมอง แต่ธรรมะไม่เคยปิดประตูให้ใครเลย แค่เริ่มจากตั้งใจฟัง แบบที่คุณทำในคืนนี้ คุณก็ได้เดินก้าวแรก สู่เส้นทางแห่งการหลุดพ้นแล้ว ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับผู้ที่หันหน้าเข้าหาธรรม ขอบคุณที่คุณให้หัวใจของตัวเองได้สัมผัสกับความสงบในคืนนี้ หากคุณเหนื่อยให้พัก หากคุณทุกข์ให้รู้ หากคุณหลงให้กลับมา กลับมาหาเสียงธรรมที่อยู่ในใจของคุณเสมอ ธรรมะกล่อมใจคืนนี้ขอฝากไว้ด้วยบทกลอนเบาๆว่า เกิดมาใช่เล่นเปล่า ทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุ ทำดีเถิด อย่าช้าเลย ก่อนชีวิตจะหลับไป มันมีสติรู้ใจตน หยดดิ้นรนในสิ่งลวง เดินตามธรรมจิตไม่หวง ถึงฝั่งสุขนิพพานเอ่ย ขอให้จิตของคุณคืนนี้ สงบ เย็น และเปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรม แม้ในฝันก็ขอให้ใจคุณได้พัก ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้ธรรมะอยู่กับคุณทุกวัน ขอเจริญสุขสวัสดี